蚂蚁家族 ครอบครัวมดดำ 从前有一个蚂蚁家族，有母亲、父亲和他们的两个小女孩组成。ครั้งหนึ่งมีครอบครัวของมดดำซึ่งประกอบไปด้วยคุณพ่อคุณแม่และลูกสาวของพวกเขาสองคน 冬天快到了，全家人出去觅食，否则他们会死。ฤดูหนาวกำลังจะมาถึงแล้ว ทั้งครอบครัวจึงออกไปหาอาหาร ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะอดตาย 他们穿过草地，遇到了另一只蚂蚁，但这不是同一物种，因为它是红色的，缺少两条腿。พวกเขาข้ามทุ่งหญ้าและไปพบมดอีกตัวหนึ่ง แต่มันไม่ใช่พันธุ์เดียวกัน เพราะมันมีสีแดงและขาน้อยกว่าสองขา 红蚂蚁心急如焚，向他们求助，要它回家，因为它可能会死在雪地里。มดแดงได้ขอความช่วยเหลือจากพวกเขา ขอให้พาเธอกลับบ้าน เพราะเธออาจจะหนาวตายในหิมะ 母蚂蚁断然拒绝，因为它不是它的物种。如果其他黑蚂蚁发现了，它们可以将它赶出巢地。มดตัวเมียปฏิเสธอย่างราบเรียบ เพราะพวกเขาไม่ได้อยู่ในสายพันธุ์ของมดแดง ถ้ามดดำตัวอื่นมาพบเข้า พวกมันสามารถขับไล่ครอบครัวเขาออกจากเผ่าได้因此，一家人继续前进，但是其中一个女儿忍不住转身帮助红蚂蚁，尽管她知道他们可以永远把它赶出巢地。ครอบครัวมดดำเดินจากไป แต่ลูกสาวคนหนึ่งอดไม่ได้ที่จะหันกลับมาช่วยมดแดง แม้ว่าเธอรู้ว่าพวกเขาสามารถถูกขับไล่ออกจากเผ่าได้ตลอดไป当两人到达红蚂蚁家时，他们对黑蚂蚁的团结感到惊讶。他们给了它所有的食物，多亏了这个奖励，黑蚂蚁家族得以幸免于难，整个冬季得以幸存。ลูกมดดำมาถึงบ้านของมดแดง พวกเขาประหลาดใจกับความสามัคคีของมดแดง มดแดงให้อาหารทั้งหมดแก่มดดำ ด้วยรางวัลนี้ครอบครัวมดดำจึงรอดชีวิตมาได้ตลอดฤดูหนาว。
道德，您需要在他人需要时提供帮助，因为有一天我们也可能需要这种帮助。คติธรรม คุณต้องให้ความช่วยเหลือเมื่อคนอื่นต้องการ เพราะสักวันหนึ่งคุณอาจจะต้องการความช่วยเหลือแบบนี้จากเขาก็ได้ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ